หกสิบสองกิโลกรัมครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามยี่
โอ้ถือว่าสูงยาวทั้งคู่ครับ ทั้งปราบทั้งกาโฮวู โอ้ถีบดีครับ
อืมจะกระโดดเข่าลอยแต่ไม่ได้จังหวะครับปราบรัดอ่ายังตีไม่ได้ครับ
โอ้จะกระโดดถีบเลยครับปราบครับวันนี้ขนมาโชว์เพียบเลยครับ ของดีของเด็ดจากอุบลครับ
นะ กาโฮวูก็พยายามจะ หาจังหวะต่อยหมัดครับอืมยังไม่ถึงครับซ้ายอ้าวโดนเหมือนกันนะครับปราบ อ่าจับเททิ้งไปเลยครับ
นอกในวันนี้แกฉายวิบวับจริงๆครับปราบ กาโฮวูยังเฉยๆนะครับพยายามหาช่องทางเจาะครับ เดินเข้าไปครับแข้งขวา โอ้เจอศอก
โอ้ยโดนศอก แต่จะงัดสู้แต่ยังติดครับ
โอ้โหดูครับแกจ้องตาไม่กระพริบเลยครับปราบ
จังหวะจะฟันไม่ได้ครับอ่ะวงในกดมา
อืมจะเป็นงานหนักของนักมวยฮ่องกงนะครับกาโฮบูครับ
โอ้ยงัดศอกครับปราบ
เนี่ยเข้าไปนี่ก็โดนอาวุธของปราบตลอดนะครับ อืมหวดล่าง ฝันศอกขวาอีก โอ้โหวันนี้มาโชว์เลยครับ
โอ้ทั้งงัดทั้งฟันเลยครับปราบ โอ้ยเฉียวไปครับศอกขวาโอ้แต่ต้องระวังหมัดของกาโฮวูครับ
โอ้วันนี้นะครับไม่น็อกก็นับไม่นับก็แตกนะครับ มาขนาดนี้ครับศอกของปราบ
แหมนี่ทีมงานของปราบครับอ้าวนั่นแหละครับโอ้ยฟันไปฟันมาได้เรื่องจนได้ครับ
นั่นแหละครับ แต่ก็พอฟันขนาดนี้ก็ต้องให้เป็นรางวัลความเพียรเลยครับ ต่อยซ้ายแล้วตัวออกมาแล้วครับหมัดขวาของกาโฮวูครับ ก็คงจะรู้แล้วครับอะไรอุ่นๆบริเวณปลายตาของตัวเองครับ ต้องเร่งตัวเองแล้ว ต่อยขวาครับเต็มๆหมัด ต่อมาครับถีบซ้าย
โอ
โอ้โหเจอศอกข้วาเลยครับฟันซ้ำเข้าไป
ย โอ้จะซ้ายอีกทีแม่ไม่โดนครับ อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการครับ ศอกแกถือเป็นมวยศอกอันตรายครับปราบ โอ้เรียกเลือดได้แล้ววันนี้
แต่ว่ายังสู้นะครับกาโฮบูครับ เจอศอกขวา โอ้แกรำศอกเป็นว่าเล่นเลยครับ วงในมาชิงตีก่อนเดินเข้าไปทื่อๆแบบนี้นี่ปราบเอาตายแน่ ล็อกแขนสอดแขนจะตีครับ
อือหือ
อือหื อวันนี้พอจะมาฟันอย่างเดียวเลยครับ
น่ะ แกฟันได้ทุกจังหวะทุกท่าจริงๆโอ้โห อ่ะเกาสู้วงในครับอาตีเข่าสู้ เอาอีกแล้วครับโอ้โห
โอ้โห แม่เด้งเป็นลูกชิ้นปลาในใบเลยครับเจอศอก
โดนอีกแล้ว
มาเลยครับศอก
โอ้จะฟันสู้โอ้โหไม่ง่ายแล้วครับบูกาโฮครับ
โอ้โห
เอาอีกแผลแล้วครับโอ
ตาย้ตาครับ
ย โอ้ได้ไปสองแล้วครับกาโฮวู
โอ้โหก็แกฟันซะขนาดนี้ครับ
ข้างบนไม่เท่าไหร่ครับแต่ใต้ตาเนี่ยสิครับ
แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็ฟันอีกเลยครับ
อ่ะมาลุ้นกันครับว่ากาโฮวูจะเอาคืนได้หรือว่าจะโดนแผลที่สามครับ
โอ้ต่อยขวาครับต่อยแล้วมันเข้าไปที่บริเวณโหนกแก้มเลยครับ ยับซ้ายสกัด อือหือ
อ่ะกาโฮวูจะสู้วงในครับแหม
โอ้ต้องลงทุนเลยครับทำมัดในได้ก็น่าจะได้ครับแต่ถ้ามัดไม่ได้นี่ก็มีสิทธิ์จะโดนศอกแตกอีกแข้งซ้ายไปอีกแล้วเสียบเข่า
แกศึกษามวยไทยมาจริงๆครับบอกมวยศอกต้องแก้ด้วยเข่าครับอ่ะ โอ้ไม่ทันซะ โอ้โดนตบหัวทิ่มไปอีก
โอ้แต่ใจสู้ครับกาโฮบูครับ
โอ้โดนพลิกเหลี่ยม
ไม่มีตื่นไม่มีเมาเลือดครับโดนซ้ายเอาโดนหมัดขวาเต็มๆ
โอ้ย ขวาอีกอ้าวรัดมาปราบ อืมกรรมการแยกซะก่อนครับ
โอ้เหมือนว่าจะช้าลงไปเลยครับกาโฮบูครับ แรงหมดหรือว่าหมดกำลังใจครับโดนศอกซ้ายอีก
ขวาอีกเอา
โอ้โห แม่แกรำยังกระรำพัดจีนเลยครับศอกของปราบครับ ต่อยขวาไม่โดน
ขวาโดนครับ ขวาอีกทีขวาอีกที
โอ้ถ้ากาโฮบูถอดใจเมื่อไหร่นี่เสร็จนะครับ
อ้าว โอ้แต่เกาหูนี่แกก็ตื้อจริงๆครับ นัวนัวพัวพันไปเรื่อยครับอ่าโดนถีบกระเด้งกลับเข้าไปใหม่จะคว้าคอปราบไม่ยอม เจอศอกอีก
โอ้โหปากคอที่แตกไปหมดเลยครับตอนนี้อมหมากครับ โหนกแก้มปากคอคิ้ว อ่าได้แข้งซ้ายมาแข้งหนึ่ง โอ้หายใจแรงเลยครับแม่มีศอกมาปราบรัดไว้
พลิกหรือเปล่ากาโฮวูมาลุ้นกันต่อครับ โอ้ปราบเดินลุยเลยครับ
โอ้ต้องไปลุ้นวงในครับกาโฮบูครับแต่ว่าจะได้หรือเปล่าครับ ไปซ้าย
เสียบเข่าซ้ายครับปราบเอ้ากาวูมีหมัด ว่ามาเข้าวงในนี้แกตีไม่ได้ถนัดครับกาฮู เจอเหลี่ยมของปราบเข้าไปครับ
ฟันศอกซ้ายอีกแล้ว โอ้ เพื่อเกิดความเท่าเทียมกันที่จะทำให้มีแผลแตกหรือเปล่านะครับ
โอ้โหแล้วก็กดรัดลงมาครับ
โอ้โหนี่ทาบอก
กลัวเลือดหรือเปล่าครับ
บอกแม่เจ้าครับทำไมมันต่อยเดือดต่อยดูกันอย่างนี้ ปักศอกโอ้โหจะปักศอกแต่ว่าตัวเองโดนเขี่ยขาล้มลงไปครับ
เอาเป็นเสียหลักเสียเหลี่ยมไปอีกครับอ่ะจิ้มจิ้มกระแทก จิ้มจิ้ม อ่าออกมาถอนหายใจแล้วก็หัวซ้ายไปทีครับปราบ เงือกฟันอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยืนอยู่ด้วยหัวใจจริงๆครับกาโฮวู
โอ้จะเล่นฮิรันม้วนแผ่นดินครับตอนนี้ก็มา ชกในเชิงรับแล้วครับปราบครับ ก็รอจังหวะดีๆก็โชว์ลีลาเด็ดซะหน่อย
ไงก็ดูเหมือนปราบนี่ไม่ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่แล้วล่ะครับดูครับแกแค่เจ็บแยบแยบแล้วก็วนนะครับ ถีบ
แต่เขาเห็นแล้วครับกาโฮบูวันนี้เจ็บครับ
แม่จะเข่าไม่เขาเอาหัวซ้ายไปอีกทีนึงอ่ะไม่หยุดเหรอ โอ้ปากก็แตกครับ ก็เน้นเก็บอาวุธแล้วล่ะครับปราบ นี่ครับ เข้าใกล้ก็กอดเอาไว้ โอ้หัวจิตหัวใจแกสุดยอดจริงครับกาโฮวูจากฮ่องกงครับ
แน่ไม่เหนื่อยก็ใกล้เคียงครับกาโฮบูครับ ก็แกเล่นเดินสองยกเลยครับ รวมถึงยกนี้ด้วย โอ้โหไม่รู้จะทำไงครับ ก็เต็มที่เลยเลยครับวันนี้ครับนักชกจากฮ่องกงครับกาโฮบู
แล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับปราบสอเทพพิทักษ์ครับเอาชนะคะแนนไปแบบ